สวัสดีค่ะ ขออนุญาต EP แรกนะคะ EP นี้จะเป็นการแนะนำก่อนวันนี้มาเพื่อจะแนะนำเสื้อลาโมดาที่ตัวเองรักมากนะคะ ตัวเองชอบใส่อยู่แล้ว เนื่องจาก pattern ดี pattern สวยเนื้อผ้าดีนะคะทำไมต้องส่งต่อนะคะ เพราะว่าสงสารน้องค่ะ อยู่ในตู้แล้วบีบอัดเยอะมากนะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบสไตล์เดียวกันนะคะ ยินดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆ เพื่อแนะนำตัวสินค้าทีละตัวนะคะ เพราะว่า ทีแรกกะว่าจะ save เป็นรูปภาพนะคะถ่ายเป็นภาพให้แต่ว่าอยากให้เห็นเนื้อผ้าแล้วก็อยากให้อธิบายคุณสมบัติของแต่ละตัว เพราะเตงใส่จริงแล้วก็ชอบ แล้วก็อยากจะส่งต่อให้ผู้ที่ชอบแล้วก็อยากสวยนะคะ ด้วย pattern นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทีละคลิปเลย ขอบคุณค่ะ